เพื่อเป็นกํำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชมช่วยกดติดตามหรือ subscribe กดถูกใจกดแชร์และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับคานาคมูลีเจ้าวาด,ดวัดดอนจันชม่ยครับเลี้ยงเด็กกำพกร้าครบรอบ40ปีการขอตั้งเมื่อปี2528ถึง2568รับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภค95%เลี้ยงเด็กวัดรับบริจาคเป็นเงินจำนวน5%ค่าใช้จ่ายทั่วไปเป็นเงินจำนวน 2 5 7ล้านหาแสนอบอาทวัดขอมาขอโนโมธนาท่านทั้งหลายที่บริจาคเด็กพระสีป,ปีครับน้ำใจพี่น้องชาวจีนพ้นแผ่นดินร่วมกันถวายสิ่งของและข้อาสาร5ตันช่วยวัดตนจันรดูแลเด็กบนดอย903ชีวิตก็เมื่อวันที่20กันยายน2568เวลาบ่าย3โมงที่วัดตนจันร์ตมบนท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สามองค์กรชาวจีนในจังหวัดเชียงใหม่ประกอบด้วยในพานจินจินประธานชมรมมิตรภาพชาวจีนภาคเหนือและคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยนายสวัสดต,ตันติพันธ์พิพัฒประธานมูลนิธิศีคุณธรรมเชียงใหม่และคณะกรรมการนายเกรียงศักพันเจริญผู้จัดการคณะกรรมการศูนย์ช่วยเหลือชาวจีนเชียงใหม่ร่วมกันนำเข้าสารกว่า5,000กิโลกร,รมัมนำมันพืช ขนมรองเท้าเสื้อผ้าและอาหารแห้งต่างๆถวายพระเดชพระคุณเจ้าพระครูปราโมรประชาทุคูลหรือพระประชานาถมุนีวิเจ้าวาดวัดดอนจันเพื่อช่วยเหลือเด็กนักเรียนเด็กกำพร้าเด็กยากจนและเด็กด้อยโอกาสที่ส่วนใหญ่มีบ้านอยู่บนดอยสูงของภาคเหนือจำนวน903คนที่ทางวัดให้การอุปการะดูแลสำหรับนายพานจินจิน ประธานชมลมเผยว่าชาวจีนโพ้นทะเลอาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ50,000คนทั้งประกอบธุรกิจและติดตามมาดูแลบุตหลานมาเรียนโรงเรียนนานาชาติที่เชียงใหม่เตรยพร้อมใจกันบริจากเครื่องอุปโภคบริโภคเพราะทราบว่าทางวัดมีพระดูแลเด็กมาครบ40ปีด้วยการรับบริจาคปัจจัยและสิ่งของจากผู้มีกิทัทธา จึงขอเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งเบาภาระ,ะทางวัดและเจ้าว,วาดพระครูปราโมทประชานุกูลเพิ่มเติมว่าโครงการดูแลเด็กลำพ้าและเด็กด้วยอากาศของวัดลนจันดำเนินม,มาตั้งแต่ปี2528โดยทางวัดจัดสถานที่เป็นที่อยู่อาศัยดูแลเรื่องอาหารและการศึกษาเพื่อให้เด็กเหล่านี้เติบโตเป็นคนดีของสังคมปัจจุบันมีเด็ก ในความอุปการะ903คนใช้ข้าวสารจำนวนมากมากกว่า300กิโลกรัมต่อวันในการประกอบอาหารนอกจากนี้ยังแผ่บุญคุศลไปยังบ้างพักคนชราบ้านคนพิการและผู้ยากไร้ในพื้นที่ใกลเคียงอีกด้วยในโอกาสครบรอบ40ปีขอเชิญผู้มีจิตสตาร,ร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งอาหารสดผักผลไม้เครื่องอุปโภคบริโภคอุปกรณ์การเรียน หรือส่งทางไปรษณีย์ได้ที่เจ้า,าวาดเลขที่2หมูสีตมท่าศาลาเผาเมืองจังหวัดเชียงใหม่หมายเลขโทรศัพท์053-240-184หรือเจ้า,าวาดศูน1 1 1 1ด0 0ึหรือ081-757-9981ซึ่งเป็นรองเจ้าอาวาสภายหลังเสร็จสิ้นพิธีทุ่มพอบถวายอย่างเป็นทางการ ท่านเจ้าวาดได้ให้พรแก่ชาวคณะทุกทุกคนและมอบวัตถุมงคลแก่ทุกทุกคนที่มาร่วมในงานครั้งนี้ด้วยชาวคณะที่เดินทางมาครั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนพูดภาษาไทยไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่องดังนั้นคุณเกลียงต้องรา่าเป็นร่างแปลภาษาให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้เข้าใจว่าวัดแห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไรแล้วมีความจําเป็นต้องดูแลเลี้ยงเด็ก9 0 3คน

每天都可以来，或者是说家里人有什么生日啊，要来呃做一些慈善的都可以带着家里过来，然后帮助对，那么多子弟老兵，他们平时不干，不干，他说感谢中国公司在云南，去年的烟水水灾，百分之八十的中国公民都来去帮助做慈善，有。

डॉक्टर <laughs> साहब 在 <noise>、啊、潘金金ประธานชมรม，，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 ，是中国 所以说，我们就大家呢就抱团抱在一起，取了这个呢中，呃，太北华商会。那第一呢，我们的目标是为了什么呢？是想让更更多的在太北清迈的这些中国人能守望相助，能一起团结，能处处理一些在这边的一些突发的事情。那么在这些呃以外的宗旨呢，我们会做一些什么事情呢？对于中泰我们的友谊五十年建交呢，做一些更加有利于。 中泰之间增加友谊的，包括一些，呃，呃最基基础的扶贫，包括一些呢，在泰国这边地理生态环境发生一些突发的事情，那一些应对呢，我们更多的中国人能加入到里面来。那么我也希望更多的在我们泰北华商会的成员，呃，会员、理事会成员，包括所有的呃外面不断进来的中国同胞们。 能在一起抱团，能更多的去，呃，帮助到我们这边中泰的一些友谊上的一些好的事情，也在这边能更加的去团结，更加的互助，更加的守望在这里呢，有更好的营商环境，有更好的安全生活条件。谢谢。好、嗯，感谢大刚才呢，有那两座，呃，车潘静静，他来自穆通。 เจียงหยนโจวประเทศจีนมาอยู่ในเชียงใหม่เมื่อปี2556อที่มาอยู่เชียงใหม่ปัจจุบันจะเป็นประธานชมรมมิตรภาพชาวจีนภาคเหนือโดยประสงค์ที่จะตั้งชมรมขึ้นมาก็คือเห็นคนจีนที่อยู่ในจงังหวัดเชียงใหม่รวมแล้วมีประมาณไม่น้อยกว่า5 0,000คนะจะตั้งชมรมขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือคนจีน ที่มีปัญหาในจังหวัดเชียงใหม่หรือจะเป็นต่างๆที่จะมาช่วยเหลือกันละกันแล้วก็จะรวบรวมสมาชิกหรือกรรมการของชมรมเพื่อมาทํากิจกรรมให้แก่สังคมเช่นบริจาคในวันนี้ซื้อข้าวสารของแห้งที่จะมาบริจาคบัดรลอนจานต่อไปก็คงจะยังทํากิจกรรมของสังคมต่อไปเรื่อยๆ ถ้าอาให้มาสังคุมนีตรงไหนที่จะต้องการทำชม,มนุมก็จะยินดีที่จะไปร่วมเพื่อทำประโยชน์การกรุศลให้แก่สังคมต่างๆาขอบคุณครับสนับสนุนงานออกสนามขาวได้ที่บัญชีที่ปรากฏธนาคารกรุงไทยหมายเลข547-061-4948วันณนสันนเชียงใหม่จำหน่ายของที่ระลึกข,ของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่3แยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรกโทร053240829บู่บ้านใจแก้วเอราวันบ้านแห่งคุณภาพบริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสันราคาไม่แพงมีมากกว่า30โครงการ